รัตกับมุกมาจากฟิลิปปินส์เป็นยังไงบ้างครับคอนเสิร์ตก็เมื่อคืนนี้คอนเสิร์ต <c oughs> ที่ฟิลิปปินส์ก็มีความสุขนะครับแล้วก็อินฟ้าเองเนี่ยก็ใส่เต็มร้อยนะอินฟ้าก็จะมีอะไรที่แบบทุกๆครั้งที่ทําให้คนหรือแฟนคลับเนี่ยได้ดูซ้ําๆแล้วมันไม่เบื่อเมื่อคืนน้องก็มาในแนวเซ็กซี่มากๆนะเซ็กซี่จนแอบน่ากลัวนะครับถามว่าแฟนคลับเยอะไหมก็เยอะนะครับเออเกือบเต็มฮอล์ทั้งหมดประมาณ1,700คนนะครับอาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็ภูมิใจนะครับว่าเราใช้ฮอททีีี่่ดสุด นะครับก็มันเป็นนิวพอร์ตอ่าเป็น port, เป็นเนทเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในมะนิลาแล้วก็ทันสมัยที่สุดแต่มันอาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือนคอนเวนชั่นแต่มันเป็นเทเตอร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว mm hmm. ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ดีใจแล้วก็เขาก็พยายามติดต่องานต่อก็คือว่าอยากให้กลับไปโชว์อีกครั้งหนึง่งประมาณเดือนกุมภาพันธ์ mm hmm. ในเดือนวันว,นวนาเลนไทน์แต่เราก็ยังไม่ได้ตอบตกลงนะครับเพราะว่าต้องเช็คคิวงานก่อนครับจริงๆช์รม้ถแต่ประเทศไม,ม่เหมือนกันเลยเออประมาณ50%เหมือนกัน ต่อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเปลี่ยนไปอย่างเช่นวีเอน,น่าจะไปที่กัมพูชาก็จะเปลี่ยนเพลงสากลจกบทั้งหมดนะครับแก็จะร้องเพลงท้องถิ่นเป็นกัมพูชาด้วยนะครับโดยมีหลักๆแล้วเนี่ยประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเพลงเดิมอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นเพลงใหม่ในทุกประเทศครับ mm hmm. ก็วันที่สองธันวาคมก็ที่นะครับนบนาบเทเตอร์นะนาเกาเวนะครับ สองทุ่มตรงนะครับก็จะเป็น the grand concert นะครับ In น a ร a ไลน์อินเคมเบอดียอีกครั้งหนึ่งในวันที่สองครับอืมวิ่งหน้าสี่ตาพอเสร็จไฟฟ้าจบยังไม่ทันใรชุดนั้นก็ออกมาทุกคนก็มือามากแบบชุดโป๊ะดสีดำสีดำปะครับอันนี้อันอันนี้เป็นชุดตัดใหม่แลวออกแบบให้เฉพาะไม่ใช่ชุดอย่างเดียวก้มลงไปดูรองเท้าด้วยรองเท้าก็เป็นรองเท้าใหม่ที่ดีไซน์ออกมาโดยเฉพาะนะซึ่ง ประโยคแรกที่ผมถามคือไหวไหมคือชุดอะไหวแต่รองเท้าลองไปดูกันนะครับรองเท้ายากมากในการเต้นเพราะว่าส้นแหลมมากแล้วก็พแพลตฟอร์มข้างหน้าเนี่ยมันไม่ได้แบบเต็มแผ่นมันเป็นแพลตฟอร์มที่แหลม,มเพราะฉะนั้นมันเหมือนยืนอยู่บนก้อนไม้แหลมๆนะฮะแล้วก็ส้นก็แหลมมากแต่ว่าสามารถเล่นได้ทั้งโชว์ก็ถือว่าถือว่าเก่งนะครับแล้วก็ตัวน้องเองก็สพอร์ตชุดได้ดีชุดมาแนวนี้แล้วทำยังไงให้มันดูแบบไม่ไม่น่าเกลียด มันกลายเป็นสตาร์ที่แบบออกเซ็กซี่เมื่อคืนนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากชุดนี้แล้วก็ไวรัลค่อนข้างเยอะครับมันมีอะไรบ้างการลงทุนในชุดการลงทุนในโชว์ในชุดทุกโชว์นะฮะต้องบอกนิดนึงว่าภายใต้บริษัทมิสการอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนเนี่ยนะฮะเราได้กาไรจากการทาโชว์ทุกทุกประเทศอยู่แล้วมากหรือน้อยนะครับก็บอกเลยว่าเราไม่เคยขาดทุนเราไม่เคยผิดหวังเรื่องการทำไรายได้ทุกโชว์ของเรากำไรหมดทุกโชว์ครับเมื่อคืนก็ได้ไรายได้มหาศาลเพราะว่า บัตร <c oughs> แพงสุดเนี่ยก็มีคนซื้อเยอะประมาณเป็นเงินยูเอสตาร์ประมาณ300เหรียญนะครับเป็นเงินบาทก็ประมาณ1,000 0บาทนะครับแล้วเราก็ขายราคานี้ทุกเมืองทุกประเทศนะครซึ่งตอนนี้กัมพูชาก็บัตรไปเยอะมากแล้วเช่นเดียวกันครับโอเคเนาะ ค่ะขอบคุณครับไม่หมดไม่มีคดีไม่มีคดีอะไรอม่ถึงเรื่องอะไรที่มีปัญหาช่วงอดีตที่ผ่านมาช่วยทีนี้แหละเรื่องใครฮะกับชาร์ลอรเรื่องลูกเรื่องลูกสาวอ่ะครับเรื่องลูกสาวยังไงบ้างยังไงบ้างก็ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยคุยกันอยู่ฮะแต่เห็นบอกว่าเขาไปตักเตือนเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าเรียกอ๋อตักเตือนทันทีตอนวันนั้นก็คือวันรุ่งขึ้นก็ตักเตือนทันทีแต่ว่าเรียกเข้าไปไม่ทันเพราะเนื่องจากน้องมีงานต่างจังหวัด ก็เลยโทรหามมือถือของแชมป์แล้วเปิดสปิเกอร์ในออฟฟิศให้ทุกคนในออฟฟิศได้ได้ฟังด้วยแล้วก็น้องแล้วก็คนที่อยู่กับน้องได้ฟังด้วยก็ตำหนิไปค่อนข้างเยอะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำและไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่ามันก็ชัดเจนล่ะครับมันบางคนบอกว่าทำไมไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขามันเป็นเสรีภาพ <c oughs> แต่ผมอยากอธิบายว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าอะไรควรต้องทำหรือไม่ต้องทำ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะพูดถึงเรื่องส่วนตัวเนี่ยเขาก็ทําได้แต่ว่าก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าทําเรื่องส่วนตัวบางเรื่องไปแล้วงานมันหดหายไปคุณก็ต้องยอมรับสภาพด้วยเราเป็นคนตรงๆเราก็จะบอกว่าถ้าคุณคิดว่าสิ่งนี้สําคัญกว่าสิ่งนี้แล้วมันมีผลกระทบอ่ะคุณยอมรับมันเราก็แฮปปี้เราก็ยินดีที่จะซื้อผ้าอ้อมเด็กให้นะฮะแล้วก็ของใช้เด็กอ่อนนะฮะเราก็พูดไปแล้วนะก็พูดไปแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากเป็นสตาร์ดวงใหญ่คุณอยากมีเงินเยอะๆคุณอยากแบบ มีความโด่งดังยังไปอีกกลายแสนกายคุณก็ต้องดูเส้นทางชีวิตของคุณให้ดีว่าเส้นทางของคุณควรจะเดินแบบไหนนะครับอันนี้ก็เราก็เตือนอยู่นะครับตอนนี้ยังก็ได้จะตักเตือนอย่างเดียวครับยังไม่ได้เรียกน้องกลับว่าวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะขอคิวแล้วเรียกน้องเข้าไปที่ออฟฟิศ<ม>ความข้อตกลงที่เป็นทางการมากขึ้น<ม>นะครับแต่ว่าต้องยืนยันว่ามันไม่ใช่แฟนหรอกครับ<ม>แต่มันเป็นการเหมือนกับเป็นการปาร์ตี้กัน<ม>นะครับพูดง่ายๆว่าตอนนี้น้องเข้าโหมด นักแสดงอยู่กับกองเ <c oughs> พื่อนของกองกองของเพื่อนมันก็จะไปกองรวมๆกัน<ม>นะฮะม,ม,มันก็มีเพื่อนมากขึ้นในนักแสดงที่แสดงด้วยกันแล้วเพิ่งปิดกล้องเพื่อนคนนี้ก็มีเป็นเพื่อนกับคนนี้ไปเที่ยวมันก็ไปด้วยกันแล้วมันก็เลยไปเรื่อยๆภาพมันก็เลยออกมาคอ่อนข้างที่จะหวือหวาสักนิดหนึ่งพี่น้องตองๆไปดื้อมั้ครับดื้อมากครับก็บางทีตั้งแต่เกิดเรื่องมาถึงตอนนี้รู้สึกเฉยๆแบบรู้สึกถอดใจอันนี้ก็พตรงๆรนะ ขอใจนิดนึงอันนี้เรื่องพูดเรื่องจริงไอ้ถอใจในความหมายของพี่นวัดคือ,อยังไงครับเบื่อ,อเออก็คือเบื่อที่จะบอกผมมานั่งคุยกันเรื่องเดิมๆแล้วก็เบื่อว่าเอาตรลงใจงยังไงเพราะว่าเราเราสร้างมูลค่าแต่คุณจะไม่เอามูลค่ามันก็คุณมองไม่ออกหรือว่าอะไรควรทาไม่ควรทํแล้วแล้วก็แบบอันนี้มันหลุดออกไปได้ยังไงแล้วก็ก่อนที่จะหลุดออกไปได้งไงคือจะมาสนุกสนานอะไรกันมากมายบอกในภาพมันมีหลายคนนะอะไรเงี้ยแบบ เล่นกีตาร์ก็มีกันตั้งหลายคนแต่ว่าเอิแว่าหนูเล่นกันอยู่หนูเล่นเซลฟี่กันอยู่แค่นี้ก็มันก็ไม่ควรจะทำนะฮะก็ไม่ควรจะทำไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับน้องเป็นสาวันอ๋อไม่ใช่ครั้งแรกครับครั้งที่สามแล้วฮะครั้งที่สามต่อไปก็เตือนทุกครั้งะครับครั้งที่สามผู้บริหารเราก็ถึงบอกเลยครับว่าเดี๋ยวจะเรียกเข้าออฟฟิศเพราะว่าอย่างไปทํางานด้วยกันครั้งนี้อยู่ด้วยกัน3วันก็ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้เลย แ้ไมันไม่ตึงเครียดหรอครับในบรรยา<อ>กาศเขาเข้าหน้าผมไม่ติดอยู่แล้วอันที่พูดเรื่องจริงครับอันนี้ผมพูดตรงๆก็ยังไม่มีคนเวอร์เซชั่นใดๆที่เกี่ยวข้องกันได้แค่แบบเอองานเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระยักหน้าแล้วก็อ้าวอันนี้ทํางานไปกอไ่อนก็เห็นเขาพูดเมื่อคืนนี้บนเวทีครั้งแรกที่พูดถึงผมนะฮะผมก็นั่งฟังอยู่ข้างล่างนะฮะหลังจากที่ผมพูดถึงเขาเมื่อสี่ห้าวันสี่วันที่แล้วก็เขายังไม่พูดถึงผมก็พูดเมื่อคืนนี้ว่าเออขอโทษอะไรอย่างเงี้ย อาจจะดื้อไปบ้างนะฮะแต่มันจะมันจะมากไปกว่านี้ไม่ได้อันนี้พูดตรงๆ,ๆนะครับมันก็จะทําให้เรารู้สึกเราเราเหนื่อยแล้วเราก็ล้าในการที่แบบอยากท<ต>ําหรือ,อไม่อยากทำพี่มอง <ทำ S 2> ว่าพี่นวัดก็อยากให้กาน้องก็จริงๆแล้วว่าน้องยังทําอะไรอะไรได้เยอะอให้โอกาสไหมก็ให้โอกาสนะครับตแต่ถามว่ามันมันต้องเรียกมาคุยกันเป็นรายละอักษรแล้วล่ะ นะครับว่าจะเราจะต้องตกลงกันนอกจากวาจาแล้วลายลักษณ์อักษรเราต้องทําอะไรกันไม่ขอพดรไลยลักษอักษรในคุณามีไมไม่ครับไม่ฮะก็คือเราต้องตกลงกันว่ามันมจะต้องไม่เกิดอะไรที่มันแบบทําให้คนแบบสับสนแล้วทําให้แบรนด์ที่เราปั้นอยู่อ่ะมันเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็ต้องเห็นใจพรีเซนเตอร์สินค้าด้วยแล้วก็งานด้วยหลายๆงานนะครับก็ก็คุยกันหลายครั้งแล้วครั้งนี้ก็คงจะต้องให้แผนก ที่ออฟฟิศก็ช่วยดูแลด้วยทางเรื่องของบริบทที่ชัดเจนมากขึ้น <_ an> เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ <_ an> มีครับก็เลยไม่ต้องปกติครก็ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยอยากรับงานไงเราก็เบื่อครับหลุดน้องน้องเป็นคนไายเองสตอรี่เอง <_ an> นักเรียนพอแต่ว่าโครสเฟรนะมีไม่กี่คนในนั้น ก็พูดต้องหาก็ยุดไม่มีโค้ดเฟรนก็ไม่เอาผมไปแล้วครับจริงๆด้วยทากที่หลยคนบอกว่าพี่นวัตก็คือสามารถสืบได้ว่าใครไงตรงนี้เราหรืแต่เราไม่อยากพูดแล้วกันรู้ด้วยว่าใครเอามาเอ้ามันก็นวัตนะแต่ไม่เป็นไรครับยังไงอ่าหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อใช่ไหมสุภาษิตโบราณก็ใครที่ทําอะไรประหลาดประหลาดก็อย่าทาอีกนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่คุณคิดว่ามันไม่ใหญ่ แต่ว่าบังเอิญว่าออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเดือดร้อนคนอื่นด้วยแล้วก็เดือดร้อนภาพลักษณ์ด้วย<ม>ก็อย่าทํากันการที่น้องพุ่เวที่บ้านที่มี่วันที่อนสิครับก็ก็ยังดีนะครับที่ยังรู้สึกตัวว่าเออเป็นคนเป็นคนดือ้อแล้วก็ซ้ําๆซากๆแต่ถามว่าอายุก็ไม่ไม่น้อยแล้วนะฮะปีนี้ก็ย่างย4บแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางในการเติบโตมันต้องใช้สติใช้สมองต้องรู้ว่าต้องเลือกอะไรนะฮะเราจะมานั่ง เราอยากอยู่บนพัตคานเลือกเลือกอาหารที่ดีที่สุดแต่เราก็ยังพยายามไปกินแบบบัฟเฟ่บัฟเฟ่มาก่อนเละเทะไปหมดมันชีวิตมันจะไม่สมบูรณ์นะฮยนาถามเรื่องวิสแกนเรื่องการมีแฟนั่อ,อ๋อถ้าเป็นศิลปินผมไม่แนะนําให้มีครับโดยปกติอย่างอิงฟ้าอย่างชาลอตอย่างสแน็คไผ่หลิวอะไรเงี้ยผมไม่แนะนําให้มีมีนาอ่างเงี้ยคือถ้าจะมีก็ได้นะครับเดินมาบอกดีๆแล้วก็เราก็ต้องลดงานลงเพราะเราไม่อยากให้ลูกค้าคาดหวัง เพราะลูกค้าจะคาดหวังเสมอที่ทํางานกับน้องว่าน้องจะต้องเป็นคนสดใสร่าเริงเป็นโสดอันนี้คือโจทย์ของสินค้าทั่วๆไปอยู่แล้ว80%เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทํางานกับคนหมู่มากเราก็ต้องเสิร์ฟเขาในบริบทแบบนี้แต่ถ้าคุณจะเลือกมีครอบครัวก็ต้องไปถามน้าพัชรพรนะฮะแต่งงานเรียบร้อยครับอันนี้คือเรื่องแล้วก็ใส่ซองให้เรียบร้อย เลือกได้ครับใครว่าเลือกไม่ได้เลือกได้ครับอันนี้ก็คือแจ้งให้ทราบมีแกนทุกคนอื่นที่จะมาสมัครก็ทุกคนครับถ้าจะเลือกแต่งงานเนี่ยได้มงแล้วจะแต่งงานหรือจะได้ตำแหน่งหรือได้อนาคตจะแต่งงานแต่งได้เดินมาบอกดีๆจะใส่ซองให้นะฮะแล้วก็หยุดรับงานให้แล้วก็หยุดรับงานให้หยุดรับงานให้ก็คือเราจะไปวุ่นวายกับอะไรกับคนที่เขาจะแบมีครอบครัวก็ให้เขามีครอบครัวให้เขาสมบูรณ์แบบนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วผมว่าเขาก็ต้องโฟกัสครอบครัว ใครก็จะมาวุ่นวายมากมายในชีวิตแบบนี้โดยเฉพาะคนหนุ่มคนสาวนะฮะก็คือมีความรักได้แต่คนจะรอให้เวลาเหมาะสมกว่านี้มีได้ครับเป็นเรื่องส่วนตัวหลายคนเอาไปอ้างว่าผมมาเด็ดการบ้างคุณไม่เข้าใจหรอครับว่าเวลาเขารับสมัครอย่างเช่นพนักงา,านต้อนรับบนเครื่องบินเพศชายต้องสูงเท่าไหร่ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วคุณลองไปเถียงกันสิครับว่าไม่เกณฑ์จะไปอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าลักษณะเฉพาะที่เรารีเควสคุณต้องเข้าใจนะครับ แต่ถ้าคุณจะทําอะไรเรื่องส่วนตัวของคุณคุณจะลาออกลาได้ครับนะไม่มีปัญหาเลยเราไม่ว่ากันแต่ว่าคุณอย่าจับปลาไหลมืองานก็จะเอาดังก็อยากดังเงินก็อยากได้นะฮะอน j o y จะมีฟงมีแฟนอีกมันทําไม่ได้หรอครับในชีวิตจริงคนเราทําไม่ได้ทำให้ราสมัครปีนหน้าจะต้องเพิ่มกฎอันนี้เข้าไปไหมครับไม่หรอกครับผมว่าพูดกันก็น่าจะเข้าใจนะฮะแต่ว่าไม่เข้าใจก็พูดกัน บ่อยๆหน่อยเอาเป็นว่าใครอยากเจริญเร็เรวก็ปฏิบัติมาใครอยากจเจริญช้าก็พักไปก่อนโอเคนะฮะ